ได้ยางมาทางนี้เด้อ
ฟ้าอย่าไปนะ
แม่ถู
แป๊บนะคะพอให้หายคิดถึงนะคะ
ผมก่อนนะคะ
เดี๋ยว จี จะ <laughs> จี จะไอเฮิรนหอมกัน <laughs> จี จะ คิดถึงไหมคะ คิดถึงหนูไหมเอ่ย โอเค เอา แบตย้ายสิเหมือตัวนี้ไหม ไม่ลืมดูแบตค่ะพี่น้องเอ้ย ลืมดูแบตค่ะพี่น้องเอ้ย นางฟ้าเสกอะไรลูก
ไปทุก
one two three four five พี่พลอย พี่พลอย one two three four five one อย่าวิ่งอย่าวิ่งนะ อะไรนะลูก เอาออกเหรอคะ เอาออกหรือว่ามายายออกให้ ยายออกให้นะ จุ๊บ เอามือออกมา เอาแขนโน้นออก กูดึงออกเอง one two three four five six seven eight nine ten one two three four five six seven eight nine ten ten คิดถึงเหรอคะ คิดถึงจากสปป.ลาวบางที ยายแตนก็จะมาไลฟ์วันละนิดนึงนะคะ เพราะว่าพลอยหายคิดถึงนะคะ หายคิดถึงนะคะ ปุ้ม ปุ้ม เออ <laughs> เออ เออภาษาอีสาน ภาษาอีสานวันละคำ ภาษาไทย เออ นี่แปลว่าอะไร ภาษาไทยเออ ก็คือ อุ๊ย อย่างนี้เหรอคะ อุ๊ย อุ้ยหนูอย่าเหยียบสิลูกหนูอย่าเหยียบนะแมลงปอ ผีเสื้ออุ้ยสวยมากเลย ขอบคุณนะคะนี่สีชมพูสวยมาก เอาไว้ให้น้องใส่ขึ้นเวทีนะคะ ขอบคุณค่ะ อะไรนะลูก อ๋อ แกะ พอดี ว่าจะไม่ไลฟ์แล้วนะคะ แต่ว่า มันจะไม่ได้ดาวค่ะ ก็เลยมาขอดาวให้น้องๆนะคะ วันหนึ่งก็ไลฟ์นิดนึงนะคะ ประมาณ 10-20 นาทีอย่างนี้นะคะ เพราะว่ายายแตน อะไร อ้าวมาไปถึงหัวยายอีกอะ
ไม่ใช่ยาย
เอาใส่ยายเหรอเอาใส่เลยค่ะใส่เลยใส่ให้ยายเลยค่ะ โอ้
ปันทูที่
โห one two three
ปันทูที่
ก็พาพูดบ่อยๆสิยาย พูดบ่อยๆเขาจะเก่งเอง
จับหน่อยจ้า
one two three four five six seven eight nine nine แล้วอะไร โอ้ย nine แล้วอะไรลูก 10 one two three four five six seven eight nine 10 จ้า จ้า ว่าไงลูก คุณสิริมารัตนสุวรรณให้ดาว100ดวงขอบคุณค่ะ ส่งดาวให้กำลังใจยายแตนนะคะเพื่อมีกำลังใจไลฟ์ให้ดูนะคะ เด็กๆก็จะ ประมาณนี้ค่ะนี่จะป้อนเข่าเด็กๆอะอะไรอะลูกอะไรอะไรลูก โอ้ย
ไป
ว่า
กัน
ใครกัดเหรอไหนพลอยกัดตรงไหน
มันดูที่
เออ one two three
ดูไปดู
เออพลอยกัดแล้วพลอยร้องทำไม <laughs> โอ้เสียงเหมียงเอ้ย มีแต่เสียงเหมียง มีแต่หัวเสียงเมียง